เสียใจนะกับกับเหตุนี้ เพราะว่ามันเป็นเหตุครั้งที่สองที่เขาเจอ
มูลค่าความเสียหาย
น่าจะประมาณ สี่สิบห้าสิบล้าน
เป็นโรงงานผลิตไอ้เก็บวัตถุที่นอนยางพารานะครับ ก็คือลักษณะก็เก็บวัตถุดิบอย่างเดียว
เฮ้ยต้นโรงงานไม่กี่โรงอะพี่ที่ไหม้ตอนนี้
เบื้องต้นตอนเนี้ยอ่าสองโกดังครับ
เป็นโกดังใหญ่
โกดังใหญ่โกดัง
ขนาดพอจะทราบไหมโกดังนี้กว้างยาวอะไรเท่าไหร่
อ๋อขนาดไม่แน่ใจครับอ่าอันอันนี้ข้อมูลเชิงลึกผมไม่ไม่ไม่
อ๋อก็คือตอนเกิดเหตุเนี่ยอ่ามีใครทำงานอะไรอยู่ข้างในไหมคะ
ตอนเกิดเหตุเหรอครับ ก็อันเนี้ยจากจากข้อมูลต้นเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ทราบข้อมูลนะครับเพราะว่าทางเจ้าของก็ยังไม่อ่าเหมือนกับว่ายังไม่อ่ายังไม่ได้พูดคุย
ๆยังไม่ได้พูดคุยกัน
ยังให้ข้อมูลไม่ได้
แล้วก็เขาก็รู้สึกกับเสียใจนะกับกับเหตุนี้
อืม
เพราะว่ามันเป็นเหตุครั้งที่สองที่เขา
อ๋อ
เจอ
ก็คือก็คือเคยเกิดเหตุ
เคยเกิดเหตุมารอบหนึ่งแล้ว
ครั้งแรกไหม้ที่ไหนพี่
ไม่ตรงนี้ครับ
ตรงนี้เหรอ
ที่เดิมครับ
ตรงนี้มันเป็นโรงงาน หรือว่าเป็นเป็น
เป็นโกดังเก็บของ
อ๋อ เป็นประเภทอะไรอ่ะ
เป็นเพศยางพาราเรานำเข้ายางพารามาแล้วมาเก็บไว้นี่แต่บริษัท
อ๋อ อืม
บริษัทที่ผลิตมันอยู่ตรงสะไอ้ท้ายเกาะ
อ๋อ ตอนเกิดเหตุอ่ะ มีมีมีคนงานหรือมีอะไรไหม
ไม่มีคนงานมีแต่คนงานก่อสร้าง
อ๋อเราอ๋อ
ต่อเติม
เรามาต่อเติมใช่ไหม
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จหลังหลังโน้นอ่ะ หลังเก่านะที่กำลังไหม้อยู่นี่มันเป็นหลังเก่า
อืม
หลังใหม่นะเสร็จเสร็จแล้วก็มันมันมีการต่อเติมกันอยู่
อ๋อ
ไม่แน่ใจว่าเชื่อมอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็คือรับแจ้งจากคนงานใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่รับแจ้งจากคนงาน
ก็ตอนนี้เราเสียหายไปทั้งหมดเท่าไหร่อะคะ
ถ้าถ้าคิดเป็นนั่นก็คือทั้งหมดมันสามสิบถ้าเก็บไว้อยู่ประมาณสามสิบกว่าตู้อะ
ประมาณความตอนตอนเนี้ยมูลค่าความเสียหาย
ตู้คอนเทนเนอร์ น่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบล้านอะ
เพลิงเป็นไงไหมครับวันนี้เพลิง
ก็ด้านหลังที่เราเห็นเป็นสยามอีเทิลโฟมนะฮะเป็นโรงเรือนก็อยู่สาอ่าสองโรงเรือนด้วยกัน เป็นที่เก็บไอ้วัสดุที่เอามาผลิตทำไอ้ที่นอนนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโฟมนะฮะเพลิงไหม้มันเกิดตั้งแต่ประมาณช่วงประมาณสักสิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงช่วงนั้นมา นะการควบคุมเพลิงขณะนี้เนี่ยก็มีทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะทางปภทั้งในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองแล้วก็จังหวัดปทุมธานีเนี่ยระดมกำลังมาช่วยกันท่านในอำเภอทั้งสองอำเภอเลยนะครับ ก็มาบัญชาการเหตุการณ์อยู่ที่นี่ด้วยท่านนายกทั้งสองแห่งก็มาช่วยกัน ตอนเนี้ยควบคุมเพลิงไว้ได้ในวงจำกัดอยู่นะครับ ก็ไม่น่าจะลุกลามต่อแล้วเพียงแต่ว่าขั้นตอนต่อจากนี้ไปเนี่ยเขาต้องไปคุ้ยเศษที่มันติดเชื้อเพลิงอยู่เนี่ยพอดับเสร็จปุ๊บต้องคุ้ยออกมาเพื่อดับให้สนิทไม่งั้นแล้วมันก็จะพุขึ้นมาอีกนะขั้นตอนก็จะเป็นอย่างนี้นะ
ท่านครับแล้วก็ควันครับจะรบกวนชาวบ้านไหมครับท่านครับตอนนี้
ก็ตอนนี้มันน้อยลงแล้ว ตอนแรกก็รบกวนนะมันไป แต่ตอนนี้ก็เริ่มเบาลงแล้วลงต่ำแล้วนะครับ แล้วก็รถดับเพลิงที่มาก็ประมาณสักสี่ห้าสิบคันเลย คาดว่าน่าจะอีกประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี้ยน่าจะควบคุมเพลิงได้ทั้งหมดเลยนะแต่เพียงแต่ว่าเราต้องเฝ้าระวังไว้ไม่ให้มันพุขึ้นมาอีกนะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ.